ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราสิพามาเบิ่งการหว่านข้าวโดยใช้เครื่องพ่นนะครับ ใส่พันธุ์อีหยังนี่ หว่านข้าวนี่
ข้าวอีเตี้ย
ข้าวอีเตี้ย
กข เตี้ย
กข 6 เตี้ย ซื่อกันบ่ ถังนี่พ่นได้เทื่อละจักกิโลนี่
26 โล
26 โล จักได้จำนวนหลายปานใด ไร่หนึ่งใช้หลายปานใด
ไร่หนึ่งบ่
ครับ
ไร่ 4 ไร่นี่หมดข้าวสอบกว่าหนึ่งนะ
เออ แต่ว่าผมว่ามันก็สิดีกว่ามือเฮาหว่านน่ะ เพราะว่ามือเฮาหว่านมันแฮ่งบ่สม่ำเสมอครับ อยู่นำคนกำเนาะ แต่ว่านี่มันพ่นออกเสมอกันดีนะ เครื่องนี้ซื้อมาหลายปานใดนี่ 2,900 เครื่อง 2,900 นะครับเลย จักแฮงจักแรง
บ่รู้คือกัน
เนี่ย เครื่อง 2,900 ซื้ออยู่เนี่ยบ้านดุงนี่บ่
ซื้ออยู่บ้านดุงเนี่ย
เห็นคนใส่หลายอยู่เสมอ เครื่องนี้ก็ได้ 2,900 นะครับนี่ พอฟังอยู่ครับ ช่วยประหยัดแรงเข้าไปได้หลายอยู่ ใส่น้ำมันเบนซินนะครับ ใส่น้ำมันเบนซิน เออ เติมสองที่พร้อม มันเป็นเครื่องสองจังหวะ อันนี้หว่านข้าวพร้อมใส่ไอ้ฉีดอันนี้พร้อมมันบ่ได้ มันบ่
ฉีดยาก็ได้
ฉีดยาก็ได้ เออ หว่านข้าวพร้อม ฉีดยาได้พร้อม
มาได้พร้อม ฉีดยาได้พร้อม
ราคาพอฟังอยู่ครับ 2,900 บ่แพง พอใช้ได้อยู่
ว่าเขาได้ 2,800
ต่อได้ 2,800 นะครับ มื้อนี้เฮาก็พามาวนๆเวียนๆอยู่แถวบ้านกุดข่าคือเก่านะครับ บ้านกุดข่า ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝนนะครับ จังหวัดอุดรธานีคือเก่านะครับนะ ถังนี้ใส่ได้ 25 ถึง 26 กิโลแล้วครับ แต่ว่าน้ำหนักของน้ำหนักข้าวแต่ละอันก็สิบ่ส่ำกันเนาะ เพราะว่าอันข้าวมันก็มีเม็ดลีบ เม็ดบ่ลีบ เม็ดเต็มนำ ประมาณ 4 ไร่ไปก่อนครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งการพ่นกันนะครับเนาะ ครับ เป็นนาภาคอีสานนะครับ เป็นการพ่นแห้งนะครับเด้อ เป็นการพ่นแห้งครับ ก็มีมาบ่โดนนะครับ การพ่นแห้ง เพราะว่าปกติก็ใช้การหว่านนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะครับ 25 เมษายนนะครับ กะงานที่เพิ่นหว่านนี่กะลักษณะก็เป็นนาที่ใช้รถแมคโครนะครับ ใช้รถแมคโครจกนะครับ ก็เลยต้องหว่านให้เร็วจักหน่อยนะครับเด้อ เพื่อบ่ให้น้ำท่วมนะครับเด้อ เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งครับ ข้าวหนึ่งกระสอบหว่านได้ 4 ไร่ว่าซั่นเพิ่นว่าครับ นี่ครับ เครื่องลักษณะกะเครื่องยังของใหม่นะครับ เครื่องใหม่ของใหม่ ดีครับ การนั้นหว่านลักษณะนี้ ผมว่าข้าวสิสม่ำเสมอนะครับเด้อ แล้วก็ประหยัดนะครับเด้อ ประหยัดข้าวนะครับ ประหยัดเมล็ดพันธุ์นะครับเด้อ ข้าวสิก็ออกสม่ำเสมอนะครับเด้อ ประหยัดมากเลยครับ พอหลังจากที่เพิ่นได้ทำการพ่นข้าวแล้วนะครับ ก็สิได้ปั่นนะครับเด้อ ใส่อันนี้เพิ่นสิใส่รถใหญ่ปั่นนะครับเด้อ ปั่นแล้วก็คือรอครับ ปั่นแห้งครับ ปั่นแห้งแล้วก็ทำการรอนะครับ รอถ่าน้ำฝนนะครับเด้อ งานนี่บ่ เนื้อที่ 4 ไร่บ่เนี่ย งานนี่เนื้อที่ 4 ไร่บ่
สองงาน
สองงานนี่ติ สองงาน 4 ไร่ แสดงว่าไร่ละ งานละ 2 ไร่ เบิ่งลักษณะของเมล็ดข้าวนะครับเด้อ เมล็ดข้าวสิกระจายสม่ำเสมอนะครับ สิบ่ถี่เกินไปนะครับเด้อ เมล็ดข้าวสิพอดีเลยนะครับเด้อ เม็ดข้าวสิพอดีเลยครับ อาจเฮาเหลียวเบิ่งมองเบิ่งอาจสิบ่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าเมล็ดข้าวนี่ ขนาดความมันห่างของเมล็ดนะครับเด้อ ความห่างของเมล็ดนี่สิพอดีแล้วครับ เวลาใหญ่ขึ้นมา แตกกอขึ้นมาเลยครับ สิงามเลยครับนี่ครับ ก็เป็นนวัตกรรมใหม่แล้วครับเนาะ ที่เกษตรกรชาวนาเฮาได้นำมาใช้กัน ก็เพื่อประหยัดแรงงานนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ และผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับเนาะ ก็อาจสิเปลืองค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกจักหน่อยครับ แต่ว่าผลผลิตก็ดีขึ้นครับ เอาครับ อันนี้มีหมากสีดาก็มีนะครับ เทิงเฮ็ดนานะครับ เทิงปลูกอันนี้นะครับ ปรับแปลง ปรับเปลี่ยนที่นานะครับเด้อ เป็นคันนาใหญ่นะครับ ปลูกหมากไม้นะครับ ปลูกฝรั่ง ปลูกหมากสีดานะครับเด้อ นี่เป็นในสายน้ำหยดใส่พร้อมนะครับ เนี่ย มีหมากแล้วครับ หมากสีดานะครับ นะครับ เอา ได้กินนำยามมาหว่านข้าวเฮ็ดนานะครับเด้อ เดี๋ยวยามฝนถืกฝนนี่ก็สิงามขึ้นแล้วครับนี่ครับ ตอนนี้มันยังแห้งแล้งอยู่นะครับเด้อ หลังจากที่พ่นแล้วนะครับ ก็สิทำการปั่นนะครับนะ นี่ครับ หลังจากที่หว่านข้าวโดยใช้เครื่องพ่นแล้วนะครับ จะทำการปั่นนะครับเด้อ โอ้ ง่ายนะครับ <laughs> ง่ายขนาดนั้น <laughs> แบบดินแห้งๆ นะครับนี่ เบิ่งเลย เบิ่งคนไทยเลยครับนี่ ดินง่ายปุ๊บไหมครับนี่ครับ เป็นการปั่น โอ้ ปั่นรอฝนนะครับนะ กันถ่าย โอ้ ทุ่มเทถ่าย เบิ่งเลยครับพี่น้องครับ ของแท้นะครับนี่ครับ เป็นการหว่านแห้งครับ หว่านแห้ง ปั่นแห้งนะครับเด้อ มื้อนี้มาถ่ายของเกษตรกรในหมู่บ้านนะครับเด้อ นี่ครับ เนี่ยเหลียวไปเห็นรถเลยครับ ไงกุ๊บเลยครับ ครับ คลิปที่แล้วเฮาพาเบิ่งการใช้รถเหล็กนะครับเด้อ ในการว่าคาดนะครับ มื้อนี้เฮามาใส่ มาเบิ่งการปั่นข้าวแห้งนะครับเด้อ โดยใช้เครื่องพ่นนะครับ โดยรถไถนะครับเด้อ ใช้รถไถใหญ่นะครับเด้อ แห้งอีหลีครับนี่ครับ แห้งของแท้ เพราะว่าเกษตรกรที่ได้ทำการปั่นนะครับเด้อ ปั่นแล้วก็รอน้ำฝนนะครับเด้อ รอฝนตกมาใส่นะครับเด้อ คันบ่เฮ็ดจั่งซี้นะครับเด้อ นานี่มันเป็นนารถแมคโครจกนะครับเด้อ คันหว่านช้านะครับ มันจะบ่ได้นะครับเด้อ มันสิเฮ็ดให้น้ำท่วมข้าวตายก่อนเด้อครับเด้อ ไงกุ๊บครับ ไงกุ๊บเลยครับ นี่ครับ สภาพที่ปั้นแล้วนะครับเด้อ ดินก็จะละเอียดนะครับ ก็สิมีหญ้านะครับ ก็สิมีหญ้าขึ้นมาเนี่ย ก็ปั้นบ่ได้เลิกหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นดินแห้งนะครับเด้อ แต่มีหม่องซุ่มนิดหน่อยครับ มีหม่องซุ่ม มี นี่นะ นี่ครับหญ้า เดี๋ยวเขาเจ้าทำการปั่น การปั่นแล้วเขาเจ้าก็สิทำการพ่นยานะครับเด้อ พ่นยาคุมหญ้านะครับเด้อ เขาเจ้าสิทำการพ่นยาคุมหญ้านะครับ เอานี่ครับ ก็ทำการปั่นกลบเมล็ดข้าวเรียบร้อยแล้วครับเด้อ ใช้เวลาบ่โดนนะครับเด้อ นี่ครับ งานนี้เป็นงานใหญ่แล้วครับเด้อ 2 ไร่แล้วครับ งาน 2 ไร่ที่รถแมคโครปรับนะครับเด้อ 2 ไร่แล้วครับ ใช้เมล็ดพันธุ์ไปก็ตกประมาณเฉลี่ยไร่ละ 10 ถึง 15 กิโลครับ ประมาณ 10 ถึง 15 กิโลนี่แหละครับ เป็นการหว่านแห้งนะครับเด้อ หว่านแห้งนะครับ นี่ครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เอาปุ๊บครับ ของแท้เลยครับเนี่ย เป็นไง <laughs> ครับ เรียบร้อยแล้วครับ งานนี้ครับ งานนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิไปเอางานต่อไปครับ ครับผม เป็นการประหยัดเมล็ดพันธุ์ครับ สำหรับนาภาคอีสานนะครับเด้อ นาภาคอีสานคือว่ามันจำเป็นนะครับเด้อ เพราะว่ามันเป็นนารอน้ำฝนนะครับเด้อ เอาก็จำเป็นต้องหว่านแห้ง หว่านแห้ง หยอดแห้งนะครับ ถ้าอ้างอย่างนี้ครับ สิบ่มีหว่านตมนะครับ นาภาคอีสานส่วนมากนะครับ สิบ่มีหว่านตมนะครับเด้อ สิเป็นการหว่านแห้ง หยอดแห้งนะครับเด้อ ก็หลายคนก็เรียกการหว่านครับ เพราะว่ามันสะดวกครับ สะดวกก็หยอดนะครับเนาะ ก็สิบ่มีเครื่องแถวนี้ครับ เขาจะหว่านก็สิง่ายครับ สะดวกครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการหว่านข้าวครับ มื้อนี้ก็มาในสำเนียงภาษาแบบบ้านๆ จักหน่อยนะครับเด้อ ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนที่ฟังที่ผมพากย์เว้าภาษากลางสุเทียนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ